สายเปย์ฟังทางนี้นึกอยากเติมเกมมือถือนึกถึง ซี จี ซี Thailand เว็บบริการเติมเงินเกมมือถือจำหน่ายบัตร gift card ราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่ายเติมเองในราคาประหยัดติดต่อได้ทั้งเฟซไลน์ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมมิสเตอร์ซิเวอร์ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำจุดบอสเกิดของ map ต่างๆ ในเขตเมเดียภาคเหนือ ก็จะมีตั้งแต่โกเลมหิน สามพันสี่ สามพันหก อ่า map สามพันเจ็ด สามพันแปด อะไรพวกนี้นะครับมีหมดเลย แต่ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับสำหรับเจ้าบอสหัวรุนแรงพวกนี้ บางทีมันอาจจะเกิดแค่หนึ่งตัว สอง ตัวบาง map แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิด สาม ตัว แต่ในส่วนของจุดเนี่ยเขาจะ random เกิดจะเกิดใกล้เคียงกับจุดเก่าไม่แตกต่างกันมาก ก็เลยยังพอแนะนำได้อยู่นะครับว่าเออเจ้าบอสตัวเนี้ยมันเกิดจุดไหนบ้าง มีจุดไหนบ้าง แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มาแนะนำทุกจุดเจาะจง แต่จะแนะนำแค่จุดคร่าวๆที่เกิดเท่านั้น อ่ะอะไรประมาณนั้นเนาะ ก่อนที่เราจะไปแนะนำจุดผมก็ให้ดูตัวอย่างคร่าวๆก่อนแล้วกัน อ่ะอันนี้เดี๋ยวรอติดตามในเฟซนะครับ เดี๋ยวไปแชร์อีกทีหนึ่งว่าจะเอารูปแบบไหน อ่า map ไหนเป็นจุดไหนอะไรยังไงดี งั้นก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปแนะนำจุดบอสเกิดกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ map แรกโกเลมหินระดับพลัง สามพันสี่ร้อย ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆอยู่ที่หมู่บ้านทาริฟเนี่ย เวลาเรากดมาที่ map โกเลมเขาจะเดินมา แล้วเราจะมาอยู่จุดนี้นี่แหละ หลังจากที่เราอยู่จุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาจริงๆแบบนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ฟาร์มเท่าไหร่นะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะทำ quest แล้วเขาอาจจะฆ่าไปโดนบอส ซึ่งจุดบอสเกิดเนี่ยมันมีน้อยด้วยสำหรับ map นี้ หลักๆนะฮะจะมีอยู่จุดนี้กับจุดนี้มันจะเกิดใกล้ๆกันหลังจากที่ตายไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะเพื่อนๆจะเห็นบอสหัวแรงอยู่ตรงนี้ได้เลย ส่วนเวลาเราตีแล้วเราจะได้ของหรือเปล่า มันก็อยู่ที่ดวงของเราอยู่ดีนะฮะ โอเคนะครับ กล่องไม่ตกดวงไม่ดี อีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ ให้เราเนี่ยเดินขึ้นมาข้างบน หรือจะขี่ม้ามาก็ได้นะครับ ให้ดูตามแผนที่มินิบอสเนี่ย <laughs> มินิแผนที่นี่ฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง ส่วนอีกจุดหนึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเกิดตรงไหนนะครับ แล้วก็อย่างที่เกริ่นนะว่าบอสมันอาจจะเกิดใกล้เคียงกัน งั้นเราไปต่อที่ map ที่สองกันเลยดีกว่า map ที่สอง สถานที่ขุดซากหักพัง หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือโกเลมดินแดนวิเวกระดับพลังอยู่ที่ สามพันหกร้อย สำหรับจุดบอสเกิดนะครับ จุดแรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยหลังจากที่เราเดินออกมาจากดินแดนที่สั่นไหว map ก่อนหน้านี้ map ที่หนึ่ง ส่วนจุดที่สองนะครับจะอยู่ข้างบนนี้ เวลานั้นก็จะมีเกิดอยู่แถวๆนี้นะครับ ส่วนจุดที่สามจะอยู่ตรงนี้ อาจจะต้องเดินไกลหน่อยนะ แต่จริงๆเนี่ย map นี้มันมีแท่น warp เราจะเดินลงมาก็ได้เหมือนกัน เดินไล่เอา อ่าจุดนี้นะครับ มันจะเกิดใกล้เคียงกัน บางทีก็เกิดตรงนี้ บางทีก็มาเกิดตรงนี้ อ่าแล้วแต่ช่วงนั้นๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น สาม จุดในสถานที่ขุดซากหักพัง map ที่สามก็จะเป็น map พลัง สามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด สำหรับ map นี้จะมีบอสเกิดหลักๆอยู่อยู่ที่ สาม จุดนะครับ ก็จะมีจุดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ส่วนจุดอื่นเนี่ยจากที่ลองดูไม่เจอนะครับ มองไม่เห็น อืม หรืออาจจะคนฟาร์มเยอะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่หลักๆให้วิ่งดู สาม จุดนี้ก่อนนะ โอเค ลองดูนะครับ จุดแรกจะอยู่บนนี้เลย แล้วต้องบอกเลยนะว่าจุดเนี้ยมอนโคตรเยอะคนก็เลยฟาร์มเยอะ ไปต่อนะครับ ดูลาดราวจุดที่สอง อย่างที่เกิดว่ารูปจุดเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูที่เฟซนะฮะสามารถตามดูได้ จุดที่สองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จุดที่สามอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือสามจุด map ที่สี่ map ระดับพลัง สามพันแปดร้อยหกสิบ ทหารค้อนบาคังสำหรับแบบนี้นะฮะจะมีค่อนข้างหลายจุด เดี๋ยวเราจะเริ่มสตาร์ทกันที่แท่นบูชาแล้วกัน จุดแรกนะครับจะอยู่ตรงนี้ จุดที่สองเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จุดที่สามเนี่ยจะอยู่ข้างบน จุดที่สี่นะฮะจะอยู่ตรงนู้น แล้วก็มันมีบางทีบางช็อตจะเกิดแถวๆนี้ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวผมเดินไปให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลย เราอาจจะวิ่งแบบนี้นะฮะ เลาะหลังไปก่อน แล้วเดินขึ้นข้างบน ถ้าไม่เกิดข้างบนก็เกิดตรงนี้ แต่อยู่ที่ว่าแมปนั้นมันเกิดอ่าครบสามจุดหรือยัง เดินต่อเดินต่อนะฮะ ตามเส้นทางไปเลย ตรงนี้นะหนึ่งจุด เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ฮะ อีกหนึ่งจุด เซิร์ฟโบเนี่ยคนฟาร์มค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยหาบอสยาก แต่ถ้าใครฟาร์มบ่อยๆจะรู้จุดเกิดได้ง่ายมากๆ อ่ะ จุดที่สองนะครับจะอยู่ตรงนี้ ตามที่ลูกศรผมวงเลยนะครับ จุดที่สามฮะจะอยู่ข้างบน แล้วก็จะมีนอกเหนือมากกว่านี้ด้วยนะครับ นี่จุดที่สามจะอยู่ตรงนี้ จุดที่สี่นะครับ ไปกันต่อ เราต้องข้ามสะพานไปก่อนนะ ใกล้ๆทางไปอีกสถานที่หนึ่งเลย ไปอีก map หนึ่งเลย แต่เราไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะวิ่ง map นี้แล้วก็อีก map หนึ่งก็ได้ นี่ ตรงนี้นะ แต่น่าจะโดนฆ่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ สี่ จุด ต่อกันเลยนะครับ ใน map ที่ ห้า ระดับพลัง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คนงานเหมืองชนเผ่าเฮล ใน map นี้ก็จะมีค่อนข้างหลายจุด จุดแรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่สองจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอหัวหน้ารุนแรง อ่า หรือบอสนั่นแหละ นี่ จุดแรกนะครับ อย่างที่เกิดว่าใน map หนึ่งเนี่ยมันจะเกิดสามตัว อย่างน้อยสุดก็อาจจะหนึ่งหรือสอง แต่น้อยมากฮะ โอ้ ได้ใบกวาดล้างสามสิบใบ กล่องแดงนะครับ ยิ้มเลย จุดที่สองนะครับ อยู่ตรงนี้ แต่บางทีถ้าไม่เกิดตรงนี้ เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะ ลึกๆหน่อย มันจะสลับจุดกัน แล้วก็จุดที่สามนะครับ ให้ดูแผนที่ ก็จะเกิดตรงนี้ จุดที่สี่เนี่ยจะตรงนี้นะ แล้วก็จุดที่ห้านะครับ จะแถวๆข้างบนนู้นนะครับ เดี๋ยวผมเดินเลาะตรงนี้ไปก่อน บอกเลยว่าผมวิ่งวิ่งหลายรอบมากๆเลยครับเพื่อเช็คความแน่นอน อืมเห็นไหมเจอแล้วนะครับ ปึ๊บ บินเข้าไป ได้ไหมโอเคกล่องฟ้านะฮะ หินสูง เรามาเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ สามตัวถ้าดวงดีอ่าโอเค เจอนู่นนะข้างบน ไปครับก็ไปตีต่อ จริงๆอ่ะเราต้องวิ่งแมปนี้ก่อนแล้วค่อยไปแมปก่อนหน้านี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจอีกทีว่าเราจะวิ่งแมปห้าก่อนหรือแมปสี่ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ปึ๊บเราไปฆ่ากัน บินเข้าไป ปึ๊บ โอเค ในกรณีที่เราฆ่าไวเกินไปเนี่ยบางทีกล่องอาจจะไม่ตกเพราะว่ามันจะติดช่วงเวลาในการรีเลย์มันถึงมีหินลดระยะเวลาในการตกกล่องหรือพบร่องรอยเพื่อนๆสามารถใช้หินนั้นเพื่อช่วยให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มบอสได้ไวมากขึ้นก็ได้เหมือนกันนะฮะ ต่อเลยนะครับกับ map ที่หกระดับพลัง สี่พันสองร้อยสิบเอ็ด จริงๆเราสามารถเดินเป็นเส้นตรงไปก่อนก็ได้ จุดแรกนะครับตรงนี้โอเคมาถึงก็เจอเลยนะฮะ ไหนๆก็เจอฆ่าสักหน่อยแล้วกัน แบบนี้ระดับพลังค่อนข้างสูงนะ เออ ตีอ่ะหินระดับสูงนะครับอีกจุดหนึ่ง จะเกิดใกล้เคียงกันตรงนี้ แล้วถ้ามันเกิดสามตัวอย่างที่เกิด ก็ตีไปก่อนแล้วฮะแล้วก็รอรอบหน้า อาจจะวิ่งบนเอาจุดที่สองนะครับจะอยู่ตรงนี้ต้องจุดที่สามดิเพราะว่ามันจะเกิดใกล้เคียงเนาะ จุดที่สี่นะครับจะอยู่บนนี้ แล้วก็จุดที่ห้านะครับจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปฆ่าในนี้ก่อนนะครับ อืมไม่มีคนฟาร์มด้วย บอสมันโหด บินเข้าไป โอเคเก็บกล่องมา ขอให้เพื่อนๆสังเกตที่แผนที่เอานะฮะ จุดที่ห้าตรงนี้เลย เห็นไหม เดินปุ๊บเจอปั๊บเดินปุ๊บเจอปั๊บ ก็สามตัวนะครับย้ายแมป ห้าจุด แต่ตีไวไปกล่องไม่ตกเลยต่อกันเลยนะครับกับแมปที่เจ็ดระดับพลัง สี่พันสองร้อยสิบเอ็ด คนข้างศาสนาเอลิสหลังจากที่เราเดินแมปที่หกมาเรียบร้อยนะครับมันก็จะอยู่ทางขึ้นตรงนี้สำหรับจุดบอสเกิดจุดแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะ ที่เราเจอเลยเป็นบอสตัวใหญ่นะค่อนข้างโหดนิดนึง แน่นอนนะครับระดับพลังเยอะก็อย่างนี้แหละ skill ไปเรียบร้อยนะครับ จุดที่สองจะอยู่ตรงนี้จุดที่สามเนี่ยอยู่ตรงกลางจุดที่สี่นะครับจะอยู่ตรงนู้น แล้วก็จุดที่ห้านะฮะจะอยู่ตรงนี้แบบนี้มีหลายจุดมากๆสลับเกิดไปทั่ว มันไม่แน่นอนเพราะว่าแมปมันค่อนข้างกว้าง เดินขึ้นไปนะครับ อ่าตรงนี้มีบางรอบด้วย เรียกง่ายว่าเกือบทุกเส้นทางอ่ะ เรา <laughs> เราสามารถเจอเขาได้เลยนะ เราสามารถเจอเขาได้ไม่ยากเลย ข้าวไวไปนะครับไปต่อฮะ เดินขึ้นไป เจอไหมไม่เจอเนาะ อ้อมไปนิดนึง ฟืบ ไปต่อนะครับล็อกเป้าหมุนมุมกล้องเฉย ตรงนี้ก็มีนะ ลองเดินไปดูนะครับ โชคดีอาจเจอโชคไม่ดีก็ไม่เจอ อันนี้ก็จะเป็นแมปที่เจ็ด สามารถดูรูปในเฟซได้นะครับผม ไปต่อกันที่แมปที่แปดกันเลยนะครับกับวิหารเอริกจริงๆวิหารเอริกเนี่ยเราสามารถวาร์ปได้แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับก็เดินตามผมได้เลยนะ สำหรับแมปที่แปดนะฮะสี่สองหนึ่งหนึ่งนักบวชเอริก สำหรับจุดบอสเกิดนะครับหลักๆเนี่ยจะค่อนข้างเกือบตายตัว เพราะว่าแมปมันไม่ใหญ่ และก็ที่ค่อนข้างแคบ จุดแรกที่เกิดบอสนะครับจะอยู่แถวๆเนี้ยไม่เกิดตรงนี้ก็เกิดตรงนี้ อืม ลองดู บิน ตีเข้าไปทืบอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยนะครับได้สมุดฟ้า จุดต่อมานะครับจุดที่สอง จะอยู่ตรงนี้ จุดที่สามนะครับจะอยู่ข้างบนนี้ อ่าแล้วก็จะมีเสริมตรงนี้ด้วยบางรอบนะ น้อยมาก ตีเข้าไปฮะ อ่าเรียบร้อยนะครับตีไวไปอีก ในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้เดิน map ที่หก map ที่เจ็ดก่อนมาเดิน map ที่แปดก่อนเนี่ยเราก็เช็คดูตรงนี้แล้วก็ไล่ตามจุดกลับไปได้นะ อ่าเห็นไหมเกิดแล้วนะครับ เดินผ่านพอดีขอค่าหน่อยแล้วกันอืม ต่อนะครับกับ map ที่เก้า map พลัง สี่หกหกศูนย์ ทหารยามโซซันสำหรับแบบนี้จะมีบอสอยู่แค่จุดเดียวนะจากที่ลองเดินดูเพราะว่า monster แถวนี้มันไม่โหดอ่ะมันจะโหดแค่ตรงนู้นอ่ะปากทางเข้าฐานทัพหน้าโซซัน เผื่อถ้าใครอยากวิ่งลองดูก็ได้นะ จะเกิดนี้ฮะ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างบอทกันอยู่แล้วด้วย โอกาสที่พบได้จะน้อย แต่ผมไปเดินดูเซิร์ฟนอกมาไงมันก็เลยเจอค่อนข้างบ่อย อ่ะก็จะเกิดจุดนี้จุดนี้จุดนี้อ่ะแล้วแต่นะว่ามันจะเกิดตรงไหน ลองหาดูแล้วกันนะครับไปต่อกันที่ map ที่สิบกันเลยดีกว่า map ที่สิบฐานทัพหน้าโซซัน ก็จะเป็น map ระดับพลัง สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ ทหารพรานโซซันใน map นี้จุดแรกนะครับอ่ะแค่เราเดินออกมาเนี่ยก็เจอเลยเจ้าตัวนี้นั่นเองแต่สุ่มนะบางทีก็ไม่ใช่ตัวนี้เกิดตรงนี้ ข้างในด้วยนะแล้วก็จะมีข้างบนนะครับ ตะกี้เราเจอไปแล้วหนึ่งตัวใช่ไหมเดี๋ยวลองเดินดูนะ ผมคิดว่าไม่น่ามีคนมาฟาร์มนอกจากคนที่พลังเยอะจริงๆในนี้ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดข้างในนี้ หรือว่าข้างนอกตรงนี้ แล้วก็จะมาเกิดพวกปากทางเข้า ถ้าไม่มีคนฆ่าซะก่อนนะ วิ่งเข้ามาดูก่อนแล้วกันเนาะ ปึ๊บเจอไหมไม่น่าเจอ โอเค ไปฮะต่อ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในนี้ วิ่งไปดูโคมะคลุบคลุบคลุบ ก็อาจจะตัดน้อยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเพื่อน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 เนี่ยเข้าใจ ว่าแผนที่มันอยู่ตรงไหนเนาะ เข้าไปข้างในเลย เจอไหม โอเคน่าจะโดนสอย ลองไปเช็คดูเอาละกันนะครับจุดก็ตามที่บอกเลยสำหรับแมปที่สิบเอ็ดถิ่นฐานโซซัน แมปนี้พลังสี่เจ็ดสามห้าทหารม้าโซซัน ไปดูกันที่จุดบอสนะครับ จุดแรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่สองจะอยู่ตรงนี้แล้วก็จุดที่สามจะอยู่ข้างบนนู้น ส่วนใหญ่จากที่เดินดูรอบๆนี้ไม่เจอแต่จะเจอทางขวา แล้วก็ทางขวาเนี่ยคนจะบอทด้วยนะฮะเนี่ย เกิดระแวกนี้ สุ่มนะอยู่ที่ว่าจะเกิดจุดจุดไหน แล้วไปต่อ มาติดมาติด ควบไป ข้ามกำแพงไปเลยหรือว่าจะเดินเลาะข้างล่างก็ได้นะครับ ไปได้เหมือนกัน ควบไป ถ้ามาแท่นวาร์ป ก็เดินกลับเอานะอืม ผมแนะนำทางไปเพื่อนๆเดินกลับเอา อ่ะจุดนี้นะครับจุดที่สอง บางทีอาจจะมาเกิดตรงนี้ แล้วก็จุดที่สาม จะเกิดแถวๆนี้ต่อที่แบบที่สิบสองค่ายใช้ฟังสู แมประดับพลังห้าสองหกแปดเอาจริงๆผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาฟาร์มหรอกแบบ <laughs> พลังสูงเกินแต่แนะนำจุดบอสไปก่อนแล้วกันเนาะ จริงๆเซิร์ฟนอกอ่าเขาไม่ได้พลังเยอะขนาดนี้นะ จุดแรกนะฮะจะอยู่ทางด้านขวา เดี๋ยวเราเดินไปขวาเลยครับ จิบจิบจิบเจอไหม อาจจะเกิดระแวกนี้นะอยู่ที่ว่าจะเกิดตรงไหนอ่าไม่เจอไม่เป็นไรครับ ไปต่อนะครับจุดที่สองจะเกิดข้างบนนี้หรือเกิดข้างล่างจุดที่สามจะเกิดตรงนู้นนะครับ มอนโหดมากบอกเลยตีโคตรแรง หลบขึ้นข้างบนหน่อยแล้วกันนะครับ ปกติต้องมีเกิดแล้วนะผมคิดว่าคนไม่มาตีมอนนะครับบอสหัวรุนแรงก็เลยไม่เกิด แต่แนะนำจุดคร่าวๆไปเผื่อในอนาคตมีคนตีเนาะ โอเคก็จุดตามที่บอกเลยนะครับไปต่อกันที่ map ที่สิบสาม กับฐานป้องกันซูสู map พลังห้าสี่เก้าศูนย์ทหารองครักษ์ดาบสูบอสจะเกิดตรงจุดนี้ มีตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีตรงนี้กับตรงนี้ สลับ อืม ลองเดินดูก่อนนะครับ ปกติต้องวิ่งออกขวาถ้าเป็นเซิร์ฟนอกนะ ซ้ายก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีด้วย นั่นแหละคาดว่าคนไม่มาตีมอน พวกบอสหัวแรงก็ไม่เกิดนะครับโอเคสำหรับ map ก่อนหน้านี้อันนี้เห็นแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองนะครับ มีไหมมีไหม จึบจึบจึบ เดินเลาะบ้าย อ่ะ จุดที่บอกนะครับ แล้วก็ข้างล่าง เดินเข้าไป อือหือ ไม่น่าเชื่อจะมีคนมาหัวแถวนี้ด้วย กะเอาของแดงเลยสินะ <laughs> หรือไม่แน่ใจว่ามาเก็บความรู้หรือเปล่านะครับ map ที่สิบสี่ป้อมบนเกาะทะเล map ที่มีพลัง หกพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นระดับพลังที่ไม่น้อยเลยสำหรับ map นี้ อาโซนแรกที่จะเกิดฮะแถวๆนี้ไม่เกิดซ้ายก็เกิดขวา ลองดูนะครับเกิดไหม ไม่เกิด แต่ก็ให้เพื่อนๆดูตามรูปที่ผมลง Facebook แล้วกันเนาะ ข้างในก็มีจุดที่สองนะครับ จุดที่สามจะอยู่ตรงนู้นใกล้ๆวาร์ปเลย คนไม่ตีอ่ะอย่างว่าลูกน้องไม่โดนฆ่าหัวหน้าก็เลยไม่ออก อืมน่าจะเป็นหลักการเดียวกัน เดินไม่เจอนะครับ และนี่ก็คือทั้ง สิบสี่ map ที่มาแนะนำจุดบอสเกิดสำหรับเมเดียภาคเหนือ ถ้าใครมีพลังพอก็อย่าลืมไปเดินบอสกันด้วยนะครับ บอกเลยว่าได้รับของดีมาก ถ้ามี hot time ลดระยะเวลา สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ไวมากขึ้น ในกรณีที่เราอยากหาหินตีบวกนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย นี่แหละฮะจุดเดินบอส สิบสี่ map แต่ map ต่างๆใครเขาจะเดิน ไม่มีหรอก